ค้างค้างอะไรอยู่ นะคะ หรือเรื่องที่คุณควรจะเคลียร์ก่อนสิ้นปีคืออะไร หัวข้อนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อยากจะรู้ว่าฉันจะต้องปล่อยอะไร แล้วก็ทำอะไรทันที เพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เนาะให้มันเหมาะสมกับพื้นดวงของเรากับบริบทของเราแล้วกัน ใช้วิจารณญาณขอคนละ1ไลค์1แชร์ เอาเป็นว่า อะไรที่ยังค้างค้างอยู่แล้วเราควรจะจัดการนะคะ ก่อนสิ้นปี อะไรคะ <laughs> คอร์สเรียนการเรียนรู้ค่ะ บางคนเนี่ย ฉันอยากจะเรียนรู้ตรงนี้ให้สำเร็จ ฉันอยากจะอ่านหนังสือให้ครบตามจำนวนนี้ เล่มนี้ให้จบ อ่านให้ได้กี่หน้าอะไรเงี้ย เหมือนคุณเคยแบบจัดการกับตัวเอง คุณเคยมี dream board คุณเคยมีอะไรอะแต่สิ่งนั้นมันหายไปไหนก็ไม่รู้ นั่นก็คือ แรงบันดาลใจของคุณนั่นเอง บางคนจะเกี่ยวข้องกับการเรียน หรือบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณจะต้องเคลียร์ก่อนสิ้นปีเนี้ย อย่างเช่น เกี่ยวข้องกับการอัปเกรด up level อะไรบางอย่างของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวคุณเองหรือมันจะสัมพันธ์ไปในเรื่องของผลพลอยได้บางอย่างเกี่ยวกับคุณหรือว่างานคุณก็ตาม คุณกำลังเหมือนดูแลใส่ใจ แล้วก็จัดการกับพื้นที่ของคุณ บางคนก็ สิ่งที่ค้างอยู่ก็คือ <laughs> ความเจ็บปวดเดิมๆหาจักระ นะคะ ถูกบล็อก ความเจ็บปวดมันยังไม่สามารถที่จะ บางคนยังไม่หายจากแผลเก่า นะคะ หลายคนก็มีประเด็นในเรื่องของอกหัก สูญเสีย ผิดหวัง เจ็บปวด ไม่ได้ดั่งใจ มันทุกข์ใจ มันหลายอย่างนะคะ จิตใจไม่สบายอ่ะ คุณพยายามอยู่นะ ไม่ใช่ไม่พยายาม แต่มันไม่ได้ขนาดนั้น แต่เอาเถอะคุณจะทำได้ก่อนสิ้นปีแน่นอน มี The Star มาบอก นะคะ คุณจะ move on ได้ก่อนสิ้นปี คือหัวใจที่เจ็บปวดของคุณนั่นเอง คุณจะเยียวยาได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก เลิศมาก คุณจะทำได้ ถ้าคุณทำได้แล้ว สิ่งใดที่รอคอยคุณอยู่คะ สำหรับคนที่จะต้องเคลียร์ หลายคนอาจจะอยากจะทำ self love มานานแล้ว อยากที่จะ move on กับตัวเองอย่างเงี้ย สิ่งที่รอคอยคุณอยู่คือความเมตตาจากจักรวาล ความเอ็นดู แล้วก็เหมือนมีสัญญาณแห่งข่าวดีเข้ามา ความรักครั้งใหม่กำลังจะมาแบบเซอร์ไพรส์ คุณจะมีสิ่งเซอร์ไพรส์นะคะ เข้ามารอคอยคุณ โดยเฉพาะความสุข เห็นไหมเป็น The Empress ความสุข ความสะดวกสบาย คุณค่าที่คุณคู่ควร บุ้ย <laughs> ความโรแมนติก นะคะ เนี่ยคุณอาจจะได้สมมติว่าคุณอกหัก ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นรักแรกพบ นะคะ และเป็นความรักที่คุณคู่ควรรวมไปถึงคนคนนี้จะมาในสายเชิงโรแมนติก คุณอาจจะได้เจอเขาสถานที่ที่ใกล้น้ำหรือสถานที่ที่โรแมนติก แต่บอกไว้เลย คนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ มีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ ถ้าใครที่อกหักบาดแผลแบบ มีรอย หรือว่ายัง move on ไม่ได้ นี่คือกำลังใจของคุณนะคะ คุณต้อง move on ให้ได้ แล้วสร้างจิตใจของคุณให้แข็งแกร่งเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ แต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณมันดีมัน Amazing มากๆ ขอให้คุณโชคดี ก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้ แล้วสิ่งนี้มันจะไม่ค้างคาอีกต่อไป โอเคนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ